ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Nackky Newjewelry นะคะ ก็วันนี้นะคะ แน็กก็จะมาแต่งหน้าในลุค ลุคคุณแม่จิ๋วนะคะ ในเพลงครึ่งชีวิตทั้งจิตใจนะคะ ก็เราจะมาดูกันว่าเราจะแต่งตามคุณแม่ได้ไหม คือชอบลุคนี้มาก ก็แบบว่าเหมือนจะแต่งง่ายนะ แต่ไม่รู้ว่าจะแต่งได้หรือเปล่า ก็แบบ เออ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ Nackky Newjewelry เป็นกำลังใจให้ แน็ก ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแต่งยังไงนะคะทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องบำรุงปากกันก่อนเนาะ ต่อมาเราก็ลงลงครีมบำรุงแต่นายใช้เป็น กานิเย่นะคะสูตรวิตามินซีนะคะทุกคน ต่อมานะก็จะลงเป็นกานิเย่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นสูตรไฮยาลูรอนนะคะ ต่อมานะก็จะลงกันแดดของบานาน่านะคะ ต่อมาเราก็จะมาลงรองพื้นนะคะในในใช้เป็นของ Maybelline Fit Me นะคะ บิวเพิ่มตรงหนวดกับเคราหน่อยเนาะ
คอนซีลเลอร์หมด คอนซีลหมดแล้วต้องถม
ต่อมานะคะนายก็จะลงแป้งพับของ Maybelline Fit Me นะคะ
แล้วจะเน้นตรงแก้ม ตา กับ ช่วงนี้ แต่งเสร็จแล้วก็ ถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะใช้แป้งบนกับแก้มแบบนี้
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะทาตากัน คือใน ในรูปแม่เขารู้สึกว่าจะเป็นน้ำตาลทองไหม เออ น้ำตาลทอง แต่เราไม่มีน้ำตาล เราจะใช้อะไรดีล่ะ ในจะลงสีนี้ก่อนนะคะ มันจะออกของเมลินดาทุกคน ใช้สีนี้
จะรอดไหมก่อน
น่าจะใช้สี contour นะคะ เราไม่มีสีน้ำตาลอะ สีพื้นน้ำตาลอะ นี่ของ ทู พี Original นะคะ เบอร์หนึ่งห้า contour นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะลงใต้ตาด้วย ด้วยสีเดิม contour สีเดิมนะคะ ต่อมาเราก็จะมาลง glitter glitter ตรงข้างหน้าตานะคะ สีก็ก็น่าจะใกล้เคียงหน่อยแหละ palette เดิมนะคะ
ลงตรงนี้ แปรงกรีด อ่ะคุณผู้ชม แล้วแบบว่าบ้าๆบอๆบางทีก็เท่ากันบางทีก็ไม่เท่ากัน
อ่ะก็ตาประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าเราก็จะพยายามเกลี่ยๆไปเรื่อยๆนะคะ
เบนขึ้นไปให้ฟุ้ง เหมือนลุคนี้แม่จะแต่งแบบว่า ฟุ้งๆขึ้นไปหน่อยอะไรเงี้ย
ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้นะคะ เรามา contour กันดีกว่านะคะทุกคน ใช้เหมือนเดิมค่ะ contour
อืมจมูกนะ
ลืมไหมรู้ไหม ลืมทาตรงใต้ตาค่ะทุกคน จะเห็นว่าในรูปนะคะ แม่ก็จะมีการกรีดอายไลเนอร์ แต่แน็กจะไม่ใช้อายไลเนอร์ แน็กจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วแทนนะคะ เพราะว่ากรีดอายไลเนอร์ทีไรหน้าเละทุกทีนะคะทุกคน ก็เราจะใช้สี สีที่มันออกดำก็ได้หรือว่าแน็กจะใช้ออกแบบว่า อ่า น้ำตาล เขาเรียกว่าอะไรอะ บราวน์ สีบราวน์เนี่ย สีนี้นะคะ ทำการวิงหางตาขึ้นมานะคะทุกคน แทน แทนอายไลเนอร์นะคะ ตาเราก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเขียนคิ้ว คิ้วเนี่ย แม่เขียนแบบฟุ้งอ่ะ ทำไงดี แล้วก็สีอ่อน แต่เราก็ไม่มีสีอ่อนอีกนะคะ ก็จะใช้สีเดียวกับที่เราใช้เลยค่ะทุกคน สีนี้นะฮะ
อ่ะฟุ้งๆนะคะ
เอาแบบว่ากรุบๆพอ เพราะไม่สามารถจริงๆเราก็ไม่มีสีที่ ที่แบบเหมือนจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ คิ้ว เราก็จะมาปัดนิดนึงละกัน คิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เราจะคัดเบ้าให้มาถึงนี่เลย เชื่อมกันระหว่างคิ้วกับจมูกแกนจมูกนะคะ ก็ชีประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะมาปัดมาสคาร่ากันนะคะ นะใช้เป็นของ ซิทูซิ ต่อมาปัดแก้ม แก้มรู้สึกว่าจะออกสีออกส้มเหลืองไหม คือทางเราก็ไม่มีอีเรามีแต่สีส้ม เราก็จะปัดสีส้มนะคะ
สีชมอ่ะเห็นเห็นตรงนี้หน่อยก็ได้อ่ะอ่ะ ปัดนิดนึงนะคะ เหมือนเขาปัดอย่างเงี้ย แล้วก็จะเห็น อ่ะได้ได้
ประมาณนี้ ต่อมาอะไร ไฮไลท์ซะหน่อย งั้นเลือกเป็นไฮไลท์ของ อันเดิมนะคะ ของ ทู พี Original นะคะ ก็ สีเลือด
คิ้วใต้คิ้วเห็นไหมชัดไหม อ่ะ อ่ะเห็นไหม ชัดเวอร์ จมูกไปจมูกหน่อย ริมหน่อย เนี่ย ปัดไป อุ้ยชัดเวอร์ ดังอย่าลืมดังนะคะ แก้มเห็นไหม ไหปลาร้าหน่อย เออวิบวับวิบวับนะคะ
ทาลิป
ก็คือให้กับแม่ อืม
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป เปลี่ยนชุด ใส่ตุ้มหูตุ้มหูก่อนแล้วมาเจอกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ ประมาณนี้ลุคคุณแม่จิ๋วนะคะ ก็ เหมือนลุคเดิมที่แต่งประจำเลยทุกคน เราหาชุดไม่ได้เราก็เอาเดรสมาใส่ที่มีนะคะทุกคนก็ จะประมาณนี้นะคะ ฟีลลิ่งมา
ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทน
<laughs> เลิศเพลงอะไร ครึ่งชีวิตทั้งจิตใจนะคะ ก็หาไปฟังกันได้ ทำ react ด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะลง cover ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ลุคนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ลุคนี้เป็นไงบ้าง หวานยัง <laughs> ก็ใครชอบลุคนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรยังไง อีนี่อย่างงู้นอย่างนี้อ่ะ ว่ามาพิมพ์มาเลยค่ะ อยากอ่านเมนต์นะคะ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ NackkyNewjewelry ด้วยนะคะ ก็จะ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ก็ทำหลายๆแนว มีอง react recap รีอะไรก็ว่าไปมี cover มี makeup เนี่ยแหละค่ะ ไลฟ์สไตล์ของแน็กนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้แน็กด้วยนะคะ ก็คลิปนี้เท่านี้นะคะ ชอบยังไงก็ คอมเมนต์ได้นะ ไปดีกว่า บ๊ายบาย มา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 